สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ BMW Series 3 ตัวนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ ข้อมูลก็คือขายตามสภาพรถจอดนานสตาร์ทติดขับได้ ภาษีขาดเกิน ก็คือต้องไปต่อใหม่นะครับ เล่มเอกสารพร้อม ก็เป็นราคาที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีราคา บี เอ็ม ราคานี้อีกหนึ่งคันแล้วนะครับ ท่านที่เป็นนักปั้นหรือสนใจรถยุโรปก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลจากเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ รถอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ ตรวจสอบข้อมูลให้ดี อย่าเพิ่งโอนมัดจำนะครับ ก่อนที่จะเห็นของ เช็คตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยทำการซื้อขาย